ช่วยสั่งว่าอยู่ตรงไหนได้ครับ หยุด อยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ผมจะเอาไพ่ของคุณนะครับ ใส่ตรงกลางสำรับไว้อย่างนี้ไหมครับ โอเคไหมทีนี้ผมจะเอาตรงนี้ครับ วางทับไว้ครับ วางทับไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมจะค่อยๆเขย่าครับนี่ครับ เขย่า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 
คำถามเดิมเมื่อฝนโปรยมาห่มผ้าบ้างหรือเปล่า
โอเคไหม ทีนี้ผมจะมีคำทำนายไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เกือบทุกวันที่ถามตอนเช้า
จะมีซองหนึ่งซอง
วันนี้เธอทำอะไร
เปิดออกดูซิว่าในซองมีอะไรบ้างป่ะครับเมื่อกี้คุณเลือกอะไรไว้ครับ
คำว่าห่วงคำว่าคิดถึง ทุกชั่วโมงที่ห่างแสนไกล เธอรู้ไหมอะไรสร้างคำพูดเหล่านี้ให้เธอ แม้บางคำฉัน